สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 14 เมษายน 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามองว่าน่าจะแกว่งอยู่ทางด้าน sideway นะคะ แต่ว่า upside เนี่ยน่าจะเหลือน้อยนะคะ ถึงแม้ว่าภูมิภาคเช้านี้บวกกันประมาณสักเกือบ 1% กันเกือบทุกตลาดนะคะ แต่ที่เรามองว่า upside เหลือน้อยเนี่ย เพราะว่าเราลองไป track ดูเรื่องของการดีดตัวในรอบนี้ของ SET Index เนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ในรอบ 14 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยมี 11 วันที่ ตลาดหุ้นไทยเนี่ย ปิดในแดนบวกนะคะ แล้วก็บวกมาประมาณสัก 200 กว่าจุดได้แล้วนะคะ ก็จากโลของรอบประมาณ 1,024 นะคะ ของรอบนี้นะคะ ก็ ขึ้นมาถือว่าประมาณสัก 20% ได้แล้ว ก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งของที่ตกลงมาจากช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แถวแถวประมาณ 1,500 ต้นๆนะคะ ตกลงมาประมาณเกือบ 40% นะคะ ลงไปโลสุดนะคะ ตอนนี้ดีดตัวมาครึ่งทาง เราก็คิดว่า upside น่าจะเหลือน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงทางด้าน downside จะมีมากกว่านะคะ จากราคาปิดเมื่อวานนี้ที่ 1,236 นะคะ เรามองกรอบวันนี้ที่ upside อยู่ที่ 1,250 นะคะ แล้วก็ downside อยู่ที่ 1,200 จุดนะคะ sentiment โดยรวมเนี่ยในส่วนของสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยถือว่าในไทยเริ่มดูดีขึ้นชัดเจนนะคะ จากตัวเลขของยอดผู้ติดเชื้อที่ลดต่ำลงเรื่อยๆนะคะ ตัวเลขล่าสุดที่ประกาศเมื่อวานอยู่ที่ 28 รายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบเดือนที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่มีการใช้ตัว มาตรการในการควบคุมนะคะ ตัวล็อกดาวน์นะคะ สถานการณ์ทั่วโลกก็ ยังมีลุ้นในเรื่องของการพัฒนาตัวยารักษาหรือว่าวัคซีนนะคะ WHO เนี่ยประกาศว่าตอนนี้เนี่ยมีบริษัทยาถึงประมาณ 70 บริษัททั่วโลกนะคะกำลังพัฒนาตัวยาตัวนี้นะคะในเรื่องของการรักษานะคะตัวโควิด -19 นะคะแล้วก็ 3 จาก 70 เนี่ยได้เริ่มทดลองใช้กับมนุษย์แล้วนะคะซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลานะคะซึ่งทางการแพทย์แล้วคงต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 1 ปีนะคะหลังจากที่เริ่มทดลองใช้กับมนุษย์นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ถือว่าค่อนข้างฉุกเฉินและ urgent มากนะคะก็เลยมีการเร่งในการพัฒนาแล้วก็การทดลองใช้เนี่ยเร็วมากขึ้นนะคะตรงนี้คงต้องรอดูตัวพัฒนาการนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะความไม่แน่นอนตรงนี้มีค่อนข้างสูงนะคะความท้าทายต่อจากนี้นะคะสำหรับตัวรัฐบาลของเรานะคะก็คงเป็นเรื่องของการบริหารระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะในการผ่อนปรนตัวมาตรการในการควบคุมนะคะซึ่งก็มีเรื่องของการล็อกดาวน์ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะก็รอดูสิ้นเดือนนี้นะคะจากถ้าตัวเลขยังคงดีต่อเนื่องเนี่ยอาจจะมีการผ่อนปรนในบางส่วนนะคะอันนี้คงต้อง เป็นการบริหารระยะเวลาที่เหมาะสมของทางภาครัฐนะคะพร้อมๆกับเรื่องของการออกมาตรการในการกระตุ้นหรือว่าช่วยเหลือนะคะที่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะเพราะว่าจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกมาหลายมาตรการแล้วนะคะก็คงมีอานิสงส์ในเชิงบวกกับหุ้นในบางกลุ่มในบาง sector นะคะอย่างเช่นเรื่องของ มาตรการ เราไม่ทิ้งกันนะคะ ที่แจกเงิน 5,000 บาทนะคะแล้วก็มีเรื่องของมาตรการเยียวยาเกษตรกรอีก 9.5 หมื่นล้านบาทนะคะในตัววงเงินนะคะตรงนี้น่าจะเป็นบวกกับหุ้นในกลุ่มอาหารกลุ่มค้าปลีกบ้างนะคะเพราะว่าจะช่วยกระตุ้นการบริโภคนะคะหรือว่าการใช้จ่ายนะคะ ในเชิงของพื้นฐานนะคะแล้วก็เรื่องของมาตรการช่วยเหลือในส่วนของกลุ่มโรงกลั่นนะคะตอนนี้เรื่องจากว่าดีมานเนี่ยความต้องการใช้ลดน้อยลงชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลมีครม.เนี่ยประมาณวันที่3เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีการอนุมัติแล้วนะคะในเรื่องของการลดอัตราการสำรองน้ำมันตามกฎหมายนะคะจาก 6% เหลือ 4% ในช่วง1ปีข้างหน้านะคะแล้วก็จะปรับขึ้นมาเป็น 5% นะคะในอีก1ปีถัดไปนะคะก็รอเรื่องของการประกาศใช้อย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นบวกกับกลุ่มโรงกลั่นในเชิงของการลดภาระของการสำรองตรงนี้ทำให้เรื่องของต้นทุนต่างๆเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะคะคือผลกระทบในเชิงลบน่าจะลดน้อยลงนะคะในส่วนของ BOI เองเนี่ยมีเรื่องของมาตรการในการลดภาษีนะคะ 50% เนี่ยขอเพิ่มอีก3ปีนะคะก็ให้กับกลุ่ม ผู้ผลิตเครื่องมือทางการแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ selective หุ้นที่ได้ประโยชน์ในแต่ละ sector จากตัวมาตรการยังคงเป็นธีมหลักที่เรายังคงชอบอยู่นะคะสำหรับระยะสั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยยังคงต้องตามต่อนะคะระยะใกล้ๆนี้วันนี้นะคะก็ติดตามเรื่องของดุลการค้าจีนนะคะที่จะประกาศในช่วงของตัวเลขของเดือนมีนาคมนะคะซึ่งก็คาดว่าน่าจะติดลบนะคะประมาณ 14% year on year นะคะ ส่วน เรื่องของตัวเลขในเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยลบมากกว่านี้นะคะลบไป 17.2% year on year นะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเราถือว่าช่วงนี้เนี่ยนักลงทุนอาจจะมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนค่อนข้างมากนะคะหลังจากที่เซ็ตเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะ upside จะเหลือน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นไปเยอะๆอย่าลืม take profit กันบ้างนะคะเพราะว่าคิดว่า upside จะเหลือน้อยแล้วก็น่าจะมีแรงขายทำกำไรลงมาตามระยะตามกรอบแนวต้านนะคะตอนนี้เราถือหุ้นใน portfolio model 1ตัวคือ CRC นะคะรอ take profit ที่36บาทนะคะส่วนตัว technical pick วันนี้3ตัวนะคะมีตัวซื้อ1ตัวนะคะก็คือตัว CBG นะคะส่วนอีก2ตัวเราแนะนำทางด้านขายนะคะก็คือตัว Advance แล้วก็ตัว IVL ค่ะ
ค่ะตัวต่อไปนะคะ CPF นะคะ CPF ก็คาดงบ 1Q63 นะคะกำไรก็ยังถือว่าสดใสนะคะผลก็มาจากในเรื่องของราคาเนื้อสัตว์นะคะที่อยู่ในระดับสูงนะคะ โดยราคาเนื้อสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะหมูเนี่ยที่เวียดนามเนี่ยก็เพิ่มมากกว่า 15% quarter quarter นะคะราคาเฉลี่ยนะคะ และมากกว่า 50% นะคะเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะเนื่องจากโรค ASF ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับไทยเช่นกันนะคะ ส่วนกุ้งเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้ฟื้นตัวมากนะคะทั้งเรื่องราคานะคะจากอุปทานที่มากนะคะทั้งในไทยและก็ต่างประเทศไก่ส่งออกเนี่ยก็ฟื้นตัวได้ไม่มากเช่นกันนะคะ ในส่วนยอดขายใน quarter 1เองเนี่ยคาดผลกระทบเรื่องโควิดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีผลกระทบมากนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยในเรื่องของยอดขายเนี่ยก็น่าจะลดลงคาดอยู่ที่ 3% นะคะลดลงนะคะ year on year นะคะ และจากราคาขายที่ดีเนี่ย margin ยังสูงกว่า 15% ได้นะคะค่าใช้จ่ายปรับขึ้นเล็กน้อยนะคะกำไรปกติเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น 8% อยู่ที่ 5,543 ล้านนะคะ โดยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยจะต้อง quarter 1เนี่ยจะมีรับรู้ขาดทุนจากตัวเรื่องมูลค่าสินทรัพย์ชีวภาพนะคะคือ biological loss เนี่ยเนื่องจากว่าราคาหมูปิดสิ้นปีใน quarter 1เนี่ย ต่ำกว่าปีที่แล้วนะคะกำไรสุทธิเนี่ยคาดอยู่ที่ 4,430 ล้านนะคะเพิ่ม 4% year on year แล้วก็ 11% quarter on quarter นะคะ แม้อาหารเนี่ยต้องบอกว่ายังเป็นปัจจัย4ในการดำรงชีพนะคะแต่โควิด ที่เกิดขึ้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าทาง CPF เองก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะเนื่องจากมีเรื่องของการปิดร้านอาหารส่วนหนึ่งนักท่องเที่ยวหายไปนะคะก็ทำให้ตัวราคาเนื้อสัตว์ในประเทศทั้งในไทยแล้วก็ที่ ต่างประเทศเนี่ยเริ่มอ่อนลงเล็กน้อยนะคะ ทางฝ่ายคาดว่าอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของประมาณการลงนะคะจากราคาเนื้อสัตว์ที่อ่อนตัวลงนะคะแต่ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าก็ไม่ได้เทรดบน PE ที่สูงมากนักนะคะคงคำแนะนำซื้อนะคะก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีการปรับราคาลงนะคะ
ต่อที่ MTC นะครับเราคาดผลประกอบการไตรมาส 1 ของ MTC นะครับจะทำสถิติใหม่ต่อเนื่องนะครับโดยมีคาดมีกำไรอยู่ที่ 1,150 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 14.6% year on year แล้วก็ 1.9% Q on Q นะครับจากรายได้ดอกเบี้ยที่เติบโตตามการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อโดยคาดว่าผลประกอบการในไตรมาสนี้นะครับ จะยังไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มากนักนะครับ คาดว่าสินเชื่อในไตรมาส 1 ของ MTC นะครับจะเติบโตได้ประมาณ 4% นะครับชะลอตัวจากไตรมาสก่อนนะครับที่สินเชื่อเติบโต 4.5% แต่ผลกระทบจากโควิด -19 นะครับรวมไปถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจก็จะทำให้การปล่อยสินเชื่อในปีนี้อาจทำไม่ได้ตามเป้านะครับ ทางฝ่ายปรับลดประมาณการลงเหลือ 18% จากเดิมที่คาดไว้ที่ 20% อย่างไรก็ตามนะครับมาตรการซอฟต์โลนของทางภาครัฐนะครับที่ MTC มีแผนจะกู้ประมาณ 6,000 ล้านนะครับจะช่วยต้นทุนดอกเบี้ยของ MTC ลดต่ำลง ทางฝ่ายปรับลดประมาณการกำไร MTC นะครับลงเหลือ 4,900 ล้านนะครับยังคงเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ 16.2% year on year กับราคาพื้นฐานลงเหลือ 55.50 บาทนะครับแต่ราคาหุ้นที่ลดลงก่อนหน้านี้นะครับทำให้มีส่วนต่างเหลือพอสมควรนะครับจึงปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อนะครับสำหรับ MTC
ต่อไปนะครับเป็นตัว LPN นะครับเราคิดว่าราคาหุ้นเนี่ย กำลังฟื้นตัวตามกลุ่มนะครับแต่ว่าถ้าเราดูโดยตัวมันเองเนี่ย เราคิดว่ายังยืนอยู่บนพื้นฐานที่เปราะบางนะครับ แม้ว่า quarter หนึ่งนะครับยอดจอง quarter หนึ่งทุกคนดูดีหมดครับเพราะว่า2เดือนแรกมันยังไม่ได้รับผลกระทบของโควิดนะครับ LPN ก็เช่นเดียวกันนะครับยอดจองคอนโดเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก quarter เดียวกันของปีก่อนนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่ามีการเปิดโครงการใหม่ลุมพินีเพลสเตาปูนอินเตอร์เชนนะครับคิดว่าน่าจะเปิดในช่วงก่อนจะมีเรื่องโควิดจัดๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ไป700นะครับถ้าดึงตรงนี้ออกเนี่ยเพิ่มนิดเดียวนะครับยอดจองแนวราบเพิ่มขึ้น 24% แต่ยังเป็นฐานที่ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นดูจากยอดจองเนี่ยมันมา 26% ของเป้าก็จริงนะครับแต่ว่าดูการเปิดโครงการเนี่ย quarter 2นี่เราคิดว่า mood อะไรต่างๆคนก็ไม่มีกระจิตกระใจมาจองบ้านมาโอนบ้านนะครับผมคิดว่าอาจจะมีผลกระทบทั้ง sector นะครับในแง่ของยอดจองแล้วก็ยอดโอนนะครับแล้วก็อุปสงค์ที่อ่อนตามเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ เน้นการทำคอนโดนะครับ ตลาดคอนโดนี้ถ้าไม่มีเรื่องโควิดก็แย่อยู่แล้วนะครับถ้ามีเรื่องนี้ก็ยิ่งฝืดเคืองเข้าไปอีกนะครับเราก็คิดว่า ในส่วนของการเปิดโครงการน่าจะมีการเลื่อนนะครับเป้าจองเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดลงไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าดูแล้วยอดจอง Q2 นี่น่าจะยุบลงไป3ก็ยังไม่น่าดีขึ้นต้องไปหวัง4นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทเนี่ยมีปัญหาเรื่องการขายเสมอมานะครับเพราะว่าเน้น sector คอนโดนะครับทำให้มี backlog ยกมาค่อนข้างน้อยปีนี้จะต้องขายสต็อกค่อนข้างเยอะ นะครับเป้าของบริษัทหมื่นล้านเราคิดว่าไม่ถึงนะครับเรามองว่าแค่ 6,000 นะครับเพราะเราประเมินจากการขายสต็อกพร้อมโอน Q1 1,500 ถ้าเราคิดว่า Q2 หายไป Q3 ค่อยๆกลับมา Q4 กลับมาก็น่าจะได้ไม่เท่า 1,500 หรอกครับเพราะฉะนั้นรวมๆกันเนี่ยยอดโอนน่าจะประมาณ 6,000 นะครับจะลดลง 31% Margin แล้วก็รายจ่ายการตลาดก็ต้องมีอย่างมากนะครับต้องมีแรงๆนะครับเพื่อที่มากระตุ้นยอดขายนะครับเพราะฉะนั้นเรายังมองกำไรปีนี้เนี่ยลดลง 53% สำหรับ quarter หนึ่งนะครับก็ประเมินงบคร่าวๆนะครับก็น่าจะลดลงอยู่นะครับเพราะว่าไตรมาสนี้ไม่มีการโอนโครงการใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นไตรมาส1ปี62เพราะฉะนั้นยอดโอนลดลง 31% นะครับกำไรก็จะลดลงตามทิศทางของยอดโอนนะครับมองราคาหุ้น LPN เนี่ยขึ้นมา 33% น่าจะเป็นการเก็งกำไรตามกลุ่ม property นะครับแต่หุ้นกลุ่มอื่นเน้นมีในเรื่องของปันผลมาค้ำนะครับแต่ว่า LPN เนี่ยขึ้น XD ไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังเล่นอยู่ก็บน earning ของปีนี้ซึ่งเราคิดว่าไม่มานะครับเราคิดว่าใน quarter ในงบใน Q1 ก็ไม่ดีนะครับการขายก็ยังน่าจะสะดุดนะครับ มองราคาหุ้นเนี่ยซื้อขาย P เกือบ10เท่า dividend 6% สำหรับผลประกอบการปีนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนนะครับมองเป็นจังหวะที่ดีในการขายนะครับมองว่าปัจจัยเร่งนั้น ที่เห็นเป็นตัวตนอย่างเช่น dividend เนี่ยก็ยังไม่มีนะครับราคาหุ้นค่อนข้างลอยและก็เป็นการเก็งกำไรตามกลุ่มนะครับน่าจะเป็นจังหวะดีในการขายนะครับราคาพื้นฐานมองไว้ที่ 3.40 บาทสำหรับวันนี้นะครับประเด็นสำคัญและก็ มุมมองตลาดและประเด็นสำคัญในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ